ถ้าถ้าเป็นภาพจากประสบการณ์เราเป็น trainee มาก่อน
อืมครับผม
แล้วพอวันนี้พอมาเรามาเป็น mentor ได้เห็นน้องๆความรู้สึกเราเป็นไงบ้างภาพในหัวมันกลับมาไหมกับการ
เออแต่มันคนละแบบกันนะครับอ่าแต่ว่าน้องๆเขาตอนนี้เนี่ย อ่ามันเป็นเหมือนกับรายการ survival มากกว่าแต่ของผมมันแบบว่าเป็น trainee แบบ private เลยอะครับผมซึ่ง มันก็อีกแบบหนึงครับซึ่งผมว่าสำหรับน้องๆเขาเนี่ยอาจจะแบบกดดันมากกว่าผมด้วยซ้ำเพราะว่าเออเออเออแบบคือ public เขาได้ดูกันเลยนะแล้วก็บอกว่าแบบมันมีการตัดสินใจด้วยอะไรด้วยแล้วก็ต้องแบบการพูดตรงไปตรงมาเนี่ยบางทีแบบก็มีน้องๆหลายๆคนอาจจะแบบว่า อาจจะเจ็บนิดนึงก็ได้
เมื่อกี้มันจะกินแบบว่าแบมได้แหละอะไรหลายสิ่งหลายอย่างจากน้องๆ
อืมใช่ครับผมก็ได้หลายไอเดียนะครับผมแบบ เอ่อจริงๆผมจะเวลาผมทำโชว์หรือทำอะไรผมจะทำให้ตัวเองหรือว่าทำให้เอ่อทีมเขาช่วยกับผมตลอดนะครับผมแต่ว่ารอบเนี้ยครับ มันมีไอเดียใหม่ๆที่แบบว่าเอ้ยถ้าเกิดเราเอาคนที่แบบว่าแต่ว่าเราไม่รู้จักเนี่ยแล้วเรามาทำโชว์ให้เขาเนี่ยมันก็น่าจะแบบว่าผมอาจจะแบบได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ผมไม่เคยได้ทำแต่ผมว่ามันดีต่อการพัฒนาตัวของผมเองด้วย
อยู่ไหมในรายการอะเราอะ
ยังครับยัง
ยังไม่ได้ดู
อาจจะยังไม่ถึงตอนนั้น
โอ้ย
แบม
มันมันคิด
แบมกังวลนะที่ตอนที่เราคอมเมนต์แบบตรงๆน้องบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันกดดันแข่งขันแล้วพอมาเจอคอมเมนต์มันยิ่งแบบเรียกน้ำตาอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ถึงขั้นร้องไห้นะครับเพราะว่าเอาจริงๆแบบพวกเราเขาก็ผู้ชายหมดนะก็ต้องแบบผู้ผู้ชายต่อผู้ผู้ชายแต่แบบ
อ่า
เออ ตอนพูดไปผมก็พูดไปก่อน แต่พูดเสร็จปุ๊บผมก็ถามพี่ย่าแบบพี่ย่าน้องเขาจะเสียใจ
เอ้า
อะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็แบบว่าเกรงใจน้องเขาบ้างแต่ว่า ผมว่ายิ่งพูดอ้อมๆเนี่ยยิ่งทำให้ น้องเขาแบบว่าการพัฒนาของเขามันช้าลงซึ่งถ้าเกิดมันเป็นการแข่งขันในรายการตอนนี้เนี่ยมันอาจจะแบบว่าแต่ว่า speed ไม่ทันจนถึง final
แต่มีตัวเลือก
อยากให้พี่ยืนฝั่งนี้มากเลยอะ
เอา
เพราะผมรอฝั่งนี้มากกว่า
โอ้
เอาเหรอเดี๋ยวพี่ยืนฝั่งนู้นเดี๋ยวพี่ไปยืนฝั่งนู้นให้แบมเลยถ้าอย่างนั้นน่ะ
ไป ไปยืนฝั่งนู้น
ไม่เป็นไร
ไปยืนฝั่งนู้น
จริงๆเราเรามีสเปคไหมว่าน้องคนไหนเหมาะ
เออต้องแบบผม
กับการที่เราชอบ
สเปคเหรอผม ผมว่าจริงๆคือสเปคของผมคือคนที่เขาแบบว่าจริงใจกับสิ่งนี้ครับผมแล้วก็คนที่เขามีเสน่ห์มากกว่าเพราะว่า เออ เอาจริงคนที่เขาหล่อสวยเนี่ยผมว่ามันเยอะเนาะแต่ว่าแล้วก็คนที่ร้องเก่งเต้นเก่งก็เยอะครับผมแต่ว่าคนที่มีเสน่ห์เนี่ยมันไม่ค่อยมีครับซึ่งคนที่มีเสน่ห์จริงๆอะเวลาดูแล้วมันไม่เบื่อครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเขาเก่งและเขารักกับสิ่งที่เขาทำจริงๆเนี่ย มันจะทำให้เขาดูหล่อเองเก็ตป่ะครับอ่า
เก่งเก่ง
ก็คือเสน่ห์
เสน่ห์ใช่ครับ
ดึงเสน่ห์ดึงเสน่ห์ออกมาให้ได้
เสน่ห์มันมันมันเอามาฝึกซ้อมกันไม่ได้พี่มันมันต้อง
อ่า มาจาก
ออกมาตั้งแต่เกิด
performance ของเด็กคนนี้เป็นไงบ้าง
เดี่ยวก็ก็ก็ดีนะครับผมก็เออจริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากกับเมื่อก่อนนะเพราะว่าจริงๆเราก็ยัง ทั้งผมด้วยทั้ง GOT seven ด้วยเราก็ยังอยู่ในช่วง continue อยู่ครับผมแต่ว่าเราแบบว่าไม่ได้หยุดเต้นหยุดร้องไปแล้วซึ่ง ผมว่ามันก็เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าจริงๆผมว่าแบบ แบบเราเนี่ยก็แบบก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าแบบ แบบว่าเรื่องอะไรนะ แบบช้ากับเทรนด์เดี๋ยวนี้มากครับผมซึ่งผมว่ามันก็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 รู้สึกยัง
อ่า
enjoy ในโลกหลังที่อยู่
เอาฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยครับสำหรับ
ก็สู้ๆแล้วกันครับผมแล้วก็มีคนไทยด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อรอบนี้ผมว่าผมอยากให้มันแบบว่ามีความ
เก้าสิบคน trainee
แบบว่าแฟร์มากๆครับผมไม่ว่าจะมาจากประเทศไหนเนี่ยผมก็ขอดูความสามารถครับแล้วก็ขอดูเสน่ห์แต่ละคนเป็นหลักก่อนครับผมว่าที่แบบเป็นน้องๆคนไทยแบบว่าเขามาแล้วแบบว่าแบบเขาแบบว่าแบบเริ่มเต้นเพราะผมด้วยอะไรด้วยเงี้ยแต่แบบพอมาเจอผมครั้งแรกทีแล้วผมพูดสิ่งไม่ดีกับเขาไปเลยเงี้ยแบบทีนี้ก็เกรงใจน้องเขาเหมือนกันนะอาจจะแบบไม่ได้เป็นสิ่งที่น้องเขาหวังอะไรแบบนี้แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นเอ่อถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันครับผมแล้วก็ถือว่าแต่ว่าพวก mentor ผมห้าคนเนี่ยคือเราแคร์น้องทุกคนจริงๆครับเลยแต่ว่ายอมที่แบบว่าจะพูดในสิ่งที่ ดีไม่ดีสำหรับในแต่ละคนนะผมก็อยากให้น้องๆเนี่ยแบบว่าไม่ได้ เอาไปแล้วเสียใจอย่างเดียวเอาไปปรับปรุงแล้วก็เอาไปแบบว่า เป็นข้อคิดแล้วกันครับว่าแบบว่าเราอะยังแบบ เอ่อบกพร่องตรงไหนบ้าง แล้วก็ยังไงขอให้สู้ๆแล้วกันครับขอให้ได้เดบิวต์ในเจ็ดคนตอน final คนดูเหรอครับผมอ๋อคนดูก็ เพราะว่า เดี๋ยวนี้เขาเก่งกันอยู่แล้วนะ เนี่ยเห็นไปดู X มาเขาก็เริ่มมีความคิดเห็นกันมาแล้วนะว่าแบบใครนู่นใครนี่ใครนั่นอะไรเงี้ยก็ดูตามภาษาคนไทยแบบนี้แหละ
อ่า
เป็นเอ่อตรงไปตรงมาครับแล้วก็ เอ่อใครที่แบบว่าเอ็นดูหรือว่าใครคิดถูกคนไหนเนี่ยก็ support เราครับ
เอาแบบก็จะเป็นทำไปรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
เออแต่ละคนขึ้น stage โชว์ที่ต้องพร้อมกันและต้องเต้นพร้อมกัน
อ่า
เรามีความกังวลไหมในสมาชิก
ทำไมเหรอครับ อ่ากังวลไหมเหรอครับผมเออจริงๆไม่นะครับผมว่ามันเป็นสำหรับตัวผมเนี่ยผมกังวลที่มันเป็นเพลงที่ผมเขียนใช่ไหมครับผมแล้วแบบพอมันกลายมาเป็นเพลง
อ่า
title ครั้งแรกสำหรับผมกับ GOT seven เนี่ยผมก็จะมีความกังวลเกี่ยวกับเพลงครับว่าแบบว่าหลายๆคนจะชอบไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นเรื่อง การเต้นการอัดเพลงการร้องอะไรเงี้ยก็คือผมว่าพวกผมมัน เป็นปีแล้วอะพี่
เป็นมืออาชีพแล้ว
ผมว่า มัน enjoy กันมากกว่าแล้วเวลาเด็กคนเจอกันเนี่ยคือแต่ว่าสามสี่ปีที่เราทำโซโล่กันมาแบบเราจะมีความอัปเกรดอัปเกรดขึ้น
อ่า
level up แต่ว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากแค่ไหนพอเจ็ดคนมารวมกันก็ เออสติไม่ค่อยดีแบบนี้
แต่ความเป็นหนึ่งเดียวมันเหมือนมันพร้อมความพร้อมเพรียงมันยังเหมือนเดิมไม่เป็น
ใช่ครับผมใช่ครับผมเออผมว่าเหมือนเดิมเลยครับคือแบบเวลาไม่ได้เจอกันนานๆเนี่ยแบบมันก็
อืม
มีการมาพูดคุยแล้วก็แบบว่าแบบก็จะมี process ในการทำงานด้วยผมซึ่งมันราบรื่นกันมากๆครับแบบเราไม่ต้องใช้เวลาแบบว่า แบบหนึ่งเดือนสองเดือนเลยคือแค่สามสี่วันมันก็ทุกอย่างมันก็จบเสร็จหมดแล้วผมซึ่งผมว่ามันเป็นทีมเวิร์คที่เอ่อ มันเป็นทีมเวิร์กที่แบบว่าเอ่อ represent เวทีที่ผ่านมาด้วย
กับเพลงนี้เพื่อนๆในวงว่าไงบ้างเป็นเป็นคนเริ่ม
ที่จริงๆมันเป็นเพลงของผมใช่ไหมผมผมอะไม่สามารถโหวตของผมได้ ผมก็เลยปล่อยให้เขาโหวตกันครับผมซึ่งเอ่อจริงๆคนที่ชอบเพลง PYTHON จริงๆก็จะเป็นจีเดือนกับพี่จี แต่เขาแบบว่าอยาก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 ทำเพลงนี้มากจริงๆซึ่ง ก็ก็ก็ชอบนะครับมันเลยกลายเป็นไตเติ้ลนะครับผม
เพลงนี้มาแรงบันดาลใจมาจากไหน
จริงๆเอ่อเพลง PYTHON นี้มันสองปีที่แล้วแล้วผมเขียนมาได้ แล้วก็ แรงบันดาลใจมันไม่ได้แบบว่ามาจากไหนอะไรมากนะผมอยากทำเพลงที่แบบว่ามัน แต่ว่ามีความเป็นแฟชั่นมีความแบบ stylish ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีความ อ่า dark นิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ dark มากจนเกินไปอะไรเงี้ยผมก็คือ มันเป็นเพลงที่แบบว่าผมทำแบบไม่เครียดอะทำแบบเอาสนุกทำเอา enjoy อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมแต่ว่า ไม่รู้ว่าด้วย enjoy มากๆหรือเปล่าผมเลยแบบมันไม่มีความกดดันกับเพลงนี้มันเลยออกมาแบบว่าไม่แบบว่ามันเบอร์ชอบเบอร์นั่นแหละ
แต่คุณบอกว่ามันมีตัวมากสำหรับเว่น
อืม คือจริงๆผมว่าเอ่อตอนทำอะผมก็แบบไม่ได้คิดนะว่าแบบจะทำให้เขาไม่ทำให้ตัวผมเองทำให้ใครผมก็ทำไปก่อนแต่ว่า พอมาเสร็จแล้วเนี่ยผมก็แบบว่าผมก็คิดตั้งแต่ตอนที่มันออกมาเสร็จแล้วครับว่าแบบ เออแบบท่อนแรปท่อนร้องเนี่ยมันบอกแบบ GOT เซเว่น มากๆแล้วผมฟังแต่ละท่อนเนี่ย มันนึกออกแบบว่าท่อนไหนเป็นของใครท่อนนี้เป็นของพี่แจ็คสันท่อนนี้เป็นของพี่จียองท่อนนี้เป็นของพี่เจบีอะไรเงี้ย เออซึ่งผมก็เลยกักเพลงเนี้ยครับผมมาไว้เอ่อจนถึงตอนนี้แหละครับมันมีช่วงหนึ่งที่ผมกะว่าจะปล่อยเพลงนี้แล้วครับ ก็คือเพลงนี้กับเพลง Sour and Sweet ครับผมมันขึ้นมาคู่กัน แต่ว่าผมไปเลือกเพลง Sour and Sweet เพราะผมรู้สึกว่าเพลง PYTHON เนี่ยมันสามารถเอาเก็บไว้ให้กับคนอื่นได้
เก็บไว้ตั้งสองปีพอมาถึงเวลาก่อนมันมีการปรับเปลี่ยนไหมจากสองปีที่แล้ว
ก็มีท่อนแรปสองที่ผมเขียนมาทีหลังครับผมปกติมันจะมีแค่ท่อนแรกและท่อนสองครับผมก็ปล่อยเอาไว้ก่อน เอ่อผมก็เลยมาเขียนทีหลังเอ่อตอนปล่อยอัลบั้มอันนี้ครับผมก็เลยแต่ว่าถ้าดูเนื้อเพลงท่อนสองเนี่ย ท่อนพี่แจ็คก็จะเป็นเนื้อเพลงที่ผมเขียนเพราะว่าผมนึกถึงแจ็คเลย แล้วก็แบบมีอะไรที่มันเกี่ยวกับ GOT เซเว่น แต่ว่าเขาแบบ Golden Wings อะไร Seven Golden Wings อะไรอย่างเงี้ย ส่วนท่อนแรกก็จะเป็นพี่มาร์คเลยครับเพราะว่าตอนที่พี่มาร์คไปทัวร์ผมก็ถามพี่มาร์คว่าแบบเออแบบตอนอยู่ทัวร์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยผมก็เอาตรงเนี้ยมาเขียนเป็นเนื้อเป็นท่อนแบบอันที่สองของเขา
ว่าแต่ละคนคือ member
ทำไมอะ
ใช่
หน้าเหมือนสตาร์
ไว้
เอ่อเวลาเราเราแต่งหน้าออกมามันอาจจะดูเหมือนเดิมครับ แต่ว่า แต่ว่าถ้าดูจากเอ่อ การร้องการเต้นเนี่ยเอ่อท่าที่มันเหนื่อยๆยากๆมันหายไปเยอะมากเลย
ทำไมอ่ะ
โดนตัดออก
ไม่ไหวแล้วมันมันลืมหรือว่ามัน
ไม่ไหวกัน
ไม่ไหวกันเอาจริงนะวันนี้ผมไม่ได้พยายามที่จะแบบว่า แบบอะไรมากกับพี่สี่คนนะครับแต่เพราะว่าเขาพูดกันเองแต่ว่าผมว่าน้องเล็กสองคนอ่ะเรายังไหว
แล้วทำไมพี่ทำไม
แต่มันจะมีสี่คนที่เปลี่ยนจากเลขสองเป็นเลขสามแล้ว
อ่า
เขาแบบว่าตอนซ้อมเต้นไงก็จะแบบ เอาเอาวันนี้ออกหน่อยเอาวันนั้นออกหน่อยเอาวันนี้อันนี้อะไรสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นใช้ใช้จอที่ต้องเนี่ยเห็นขึ้นมา
ไงอ่า อ่า ด้วย
ก็ถือว่าเป็นโชว์ใหม่
แต่ผมก็ดีนะครับก็เหมาะกับเอ่อเจ็ดปี
อ่า
เหมาะกับวงที่อยู่มาเจ็ดปีแล้วก็
อ่า
เหมาะกับอายุดี ประมาณนั้น
เออ
ๆพูดถึงตารางทัวร์
อ่าชัวร์
เพราะเออเป็นตารางทัวร์
ครับ
ชัวร์
จะมีมั้ยจะมีตารางทัวร์สำหรับ GOT seven ไหม
จะมีเออ
โอ้เออเอาผมเกาหลีไปก่อนได้ไหมผมพอดีเราเราเพิ่งเริ่มเอ่อเราเปิดวันเที่ยวที่เกาหลีด้วยครับแล้วก็เตรียมตัวเมื่อวานเนี่ยตอนที่ผมมาพอเสร็จอ่า
อ่า
music tour สุดท้ายพวกเราก็เลยไปซ้อมคอนเสิร์ตกันครับผม แล้วผมก็เลยมานี่ เอ่อตอนนี้ผมว่าทุกอย่างพร้อมแล้วผมบอกเลยเด็กคนพร้อมทุกอย่างพร้อมตอนนี้เหลือเสื้อผ้าครับเพราะเรากำลังแบบว่าเอ่อปรับแปลงกันอยู่นิดนึง ก็ เอ่อผมผมว่าผมรู้ว่าพี่อยากถามอะไรอยากถามเรื่องราชมังด้วยครับผมก็เลย เอ่อ
เขาจะถึงราช
อันนี้ไปถามพี่เจดี
อ่า
ผมไม่อยากบอกแต่ผมบอกแต่ผมโดนดุ
แต่เมืองไทยมาแน่ใช่ไหมเบน
มีแน่นอน
มีแน่นอน
ให้รอให้รอนานไหม
อ่า เออรอนานไหม
ให้รอนานไหม
รอนานไหม
รอนานไหม
เอ่อรอนานไหมอะไรนะครับผม
ให้รอนานไหม
ไม่นานไม่นาน
อ่ะอ่ายูยูยอมจะมีอ่า encore คอนเสิร์ตที่ไทยใช่ไหมครับผม
อ่า
แล้วก็สมมติถ้าเกิดมันจะมีจริงๆผมว่าหลายคนก็เดากันอยู่ก็ลองไปเดากันดูแล้วว่ามันน่าจะออกมาประมาณไหน
เดี๋ยวมันจะมีมันจะมีสงครามกดบัตรไง ทุกคนก็ต้องเตรียมตัว
โอ้ย
ต้องเตรียมตัว
เก่งกันหมดแล้ว
เออ
ประสบการณ์เยอะ
เออ
อากาเซ่ ไอ้นะ
จองไว้แล้วใช่ไหม
ราชมัง
เราจะมา
ก็คือสองรอบ
อ่ะจอง
ต้องสถานที่ไปแล้ว
ยังไม่ได้จองเอออืมยังไม่
อ๋อ
พูดจริง
ได้จอง จริง
อ่าแต่ถ้าจัดที่ราชมังแบมก็คือสามารถขึ้นเสียงเราได้
เออ
เราได้อ่ะสมมติถ้าเกิดจัดจริงๆผมก็จะเอาทีมที่เคยจัดกับผมมาจัดให้กับผม
อ่า
แล้วก็ อ่ะอ่ะถ้าพูดเขาเรามีคุยกันมันมีคุยกันครับ คุยกันเฉยๆนะ
เออ
แค่นี้พอครับส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือไปถามพี่เจดีครับผมว่า
เออ
ไม่หรือไปถามพี่จอมดีกว่า
อ่าต้องถามสองคนนี้
กำลังจะกลับไทยแล้วไง
อ่า
ประมาณ
อ่าถามเรื่องพี่เจ๊กนี่พี่เจ๊กป่วย
ใช่โอเคเออใช่ครับผมแต่ว่าก็คุยกันครับผมสุดท้ายคือคือก็คือโอเคครับผลออกมาก็โชคดีที่พี่เจบอกไม่ได้เป็นอะไรมากครับแต่ผมว่าน่าจะ
เออเกิดอะไรขึ้น
เอาจริงว่า คืองานเนี่ยมันหนักกับการ comeback มากผมบอกว่ารายการโชว์ที่ทุกคนไปดูรายการเพลงเนี่ยครับผมคือ เวลาเราอัดเนี่ยเราจะอัดแบบตีสี่ตีห้า หรือว่าอัดแบบเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าครับผมแล้วแต่ว่ากว่าเราจะเสร็จงานวัน ทุกรายการโชว์ที่เราไปตั้งแต่ M Countdown ถึงกายโยพอเราจบรายการเนี่ยเราจะเลยไปซ้อมของคอนเสิร์ตต่อครับผมซึ่งเอ่อกว่าจะซ้อมคอนเสิร์ตเสร็จมันก็เที่ยงคืนเนาะแล้วก็รายการก็จะอัดที่ห้าแล้วก็ต้องออกมาแต่งหน้ากันตั้งแต่แบบตีสองตีสามครับผมซึ่งเวลานอนในอาทิตย์มันน้อยคือว่าแต่ว่าร่างกายไม่แข็งแรงตามไม่ทันมากครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็พักผ่อนทุกอย่างโอเคครับผมพี่แต่เขาก็บอกว่าแบบไม่ต้องห่วงมากแล้วก็เดี๋ยวจะเจอกัน
อย่างที่หมอตัดเบรกงาน
คุณหมอแล้วผมจริงๆแล้วไปโรงพยาบาลไหนไอแบบเนี้ยผมก็ไปเขาบอกว่าต้องเบรกงาน ไม่ว่าจะไปที่ไหนครับแต่เวลาเจอคุณหมอเขาจะบอกห้ามกินนู่นกินนี่กินนั่นห้ามห้ามทำงานให้พักให้นอนอะไรเงี้ย จริงๆแล้วทำไม่ได้ทุกอย่าง คุณหมอบอกห้ามกินของเผ็ดห้ามกินของเค็มห้ามกินนู่นกินนี่ไม่งั้นมันจะไม่ดีกับคออะไรเงี้ย ทำไม่ได้ครับ ทั้งหมดเลย เวลาทำงานมาหนักๆแล้วกลับบ้านอ่ะก็ต้องมีอะไรเล็กๆน้อยๆมากับแก้มเราแบบ
แบมปีนี้จะมีงานซีรีส์ให้ดูไหมงานแสดง
ไม่มีอ่ะ
ปีนี้ไม่มีแน่นอน
จริงๆคือมีมีเข้ามานะปีนี้แล้วผมมันเป็นมันเป็น มันเป็นหนังเรื่องนึงที่แบบว่าผมอะแต่ว่าขอเวลาเขาคิดว่าสามสี่เดือนเลยแต่สุดท้ายผมไม่ได้รับไปผมรู้สึกแบบยังไม่มั่นใจครับแล้วก็ถ้าเกิดผมรับงานนี้เนี่ยปีสุดท้ายผมก็ไม่ได้พักก็เลยแบบว่าขอเวลาให้กับตัวเองก่อนเลยผมไม่มีทัวร์พี่ นี่คืออาการของคนที่
ได้ยินด้วย
พูดเองเออเอง
เออ
พูดอะไรพูดไปเรื่อย
เออ
เพลงไทยเหรอครับผม
เออ
อืมคำถามดีนะ
เออทัวร์เพลงไทยมานานแล้วนะเออสามสี่ปีแล้วนะ
อยากให้ผมตอบแบบไหนตอบความจริงหรือว่าตอบให้แบบงงๆกัน
อยากได้ยิน
เออ
เอาความจริง ให้งง
อันนี้เป็นแค่ความคิดของผมคนเดียวนะผมยังไม่ได้คุยกับใครเลย
อ่า
อ่า
แล้วก็มีเขียนไว้สองสามคนก็คือเอ่อผมรู้สึกว่าแบบ
อ่า
เอ่อการทำงานของผมแบบว่าแบบอ่ะ GOT เซเว่น แล้วก็โซโล่แล้วก็ GOT เซเว่น ทัวร์แล้วก็โซโล่นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันมันจะเป็น pattern เดียวกันตลอดเลยผมเลยอยากลองทำอะไรใหม่ๆก็คือในหัวผมคนเดียวนะผมอยากลองผมอยากลองปล่อยอัลบั้มไทยสักครั้งหนึ่ง แต่ว่าทุกเพลงเป็นที่ไทยแล้วผมก็มาโปรโมทที่ไทยอย่างเดียวแต่ว่าผมอยากลองดู
เออ ไม่ต้องลองค่ะทำเลยค่ะ
อะไรครับผม
ลองเลย
ลอง ไอ้นะครับผม ไปทัวร์ก็จะได้เห็นที่ทุกคนพูดถึงทัวร์อะไรกัน ผมไม่หลุดนะแต่แต่ก็ไม่มีอะไรที่หลุดเลย เพราะเรา
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีหลุดวันนี้แบบไม่หลุดเลยเก่งมาก
ทุกคนไม่มี